หยกเพชรมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นแต้มที่ 4 นะครับ สำหรับสายเมืองนะครับ ตามสวนตามมะเลาะมะละแมะ จิบ โอ้ แข้งกากบากว่ะ แข้งแตกเงาเลยอ่ะ
แข้งแตก เอา
ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในสวนเขานะครับ ก็เอาหยกเพชรขึ้นไว้อะ ให้อาจารย์ชัยเดินไปย่อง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 ไปดูนะครับ อาจารย์ชัยบอกเรียบร้อยแล้วว่างั้น อึบ โอ้ เสร็จหยกเพชรอีกแล้วครับผม โอ้ นู่นรถไฟครับ รถไฟ รถไฟ เมฟอีกแล้ว เมฟเอดเลด หยกเพชรครับผม ทำงานวันนี้ทำงานหนักเลยหยกเพชร จัดไปนี่แต้มที่ 4 แล้วนะครับเนี่ย
สี่ แล้วตัวนี้ก้อนนี่ปากบ่งาม
เสียงไงเนาะ แต้มที่ 4 ครับ ของหยกเพชรเอาอีกแล้วนี่ ให้อาจารย์ชัยมาดูให้ครับ ย่องย่องมาดูตามกลางป่าไผ่นะทุกคนดูดิ ก็เป็นร่องสวนร่องอะไรอย่างนี้ก็นกก็มาเรื่อยๆอยู่ นี่ดูสภาพไม้ ก็หาต่อตามต้นไม้ต้นอะไร แต่ว่าเป็นสายเมืองนะทุกคน นี่ จัดมาอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับหยกเพชรนะ ไอ้ถือกล้องเดี๋ยวผมจับนกจักหน่อย อ่ะ นี่ดูทุกคน ถอยไปจักหน่อยไอ้ กล้องใกล้เกินบ่เห็นนก นี่ทุกคน หยกเพชรมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นแต้มที่ 4 นะครับ สำหรับสายเมืองนะครับ ตามสวนตามมะเลาะมะละแมะ ตัวนี้เป็นตัวเสียงใหญ่นะ แหม ก็เถียงกันนานอยู่นะ ไม่คิดว่าจะได้ตัวหรอก มันเถียงกันนานไง นี่ เราเอามาออกมาดูกันหน่อย ตามร่องสวนเขาอะ
ไม้เหมาะ ไม้เหมาะ
ร่มเย็นมากๆ ตรงนี้ เอาเป็นยังไงที่เป็นที่ เดี๋ยว อ่ะ กล้องมายับไปยังไง ไอ้ ยังเห็นกันชัด
เอ้ย
บ่กัด บ่กัด
ไป ไป กุกะกุติ
นี่ทุกคนมา กดแล้ว อาจารย์ชัยดูกล้องดีๆ ไปอ่ะ นี่เห็นไหม ตัวนี้เสียงใหญ่นะทุกคนดูดิ เสียงใหญ่ เสียงกลางไปใหญ่นั่นแหละ อุ๊ย แมงนก แมงนก นั่น แมงดูดเลือด ไปแล้ว ไปใส่ไหนปะ ตะเกียบชิดจิ๊บโอ้แข้งกากบากว่ะ แข้งแตกเงาเลยอ่ะ เนาะ
แข้งไก่ แข้งไก่ของพี่น้องเห็นบ่
กล้องเห็นว่า
เห็น แข้งแตก เอา
นี่แต่ว่าข้างนี้มันแตกไม่สุดข้างนี้เหลือเปาะหนึ่ง
สวย
แต่ว่าข้างขวาเนี่ย ยาวเลย
แข้งไก่
เออ
สวยสวย
แปลกๆ มีใครชอบหรือเปล่าครับ แข้งเกล็ดงูหรือเปล่าหรือแข้งอะไรเขาว่ากัน หรือว่าแข้งไก่ชนนะครับ ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่มากไปดูหน้าดูตามานี่ เจเลยหยกเพชรมาอีกแล้วครับโอ้ วันนี้หยกเพชรทำงานหนักนะครับ แต่ว่าหนักก็ไม่หนักหรอกแต่ว่าเอ้ย หัวอยากออกเป็นดังๆยักน้อยวะเนาะ ดูหัวมีขนขาวๆนิดๆนิดๆหน่อยๆครับ ก็นกตามสวนครับก็ประมาณนี้แหละนกตามสวนน่ะ นี่
สายป่าครับ
ป่าสวน
เรียกว่าสายป่ามีคุณภาพพร้อม ไม่ได้ต่อ สายเมืองนะครับไม่ได้ต่อตามหมู่บ้าน
เร็ว เร็ว
เร็วครับผม แต้มที่4ของหยกเพชรวันนี้